ฮะ เฮ้ ครับมองครับไม่จูดบ่
ไปเบิ่งเยอะมาดิ
ปุ๋ยมาบิน เขาจะปุ๋ยใส่ดิ
เรียกว่าเอา สูบปุ๋ยมาเว้าพวกโฆษณา
หนึ่งสองสาม ออกมาสูตรเลย สูตรปุ๋ยบ่มีด้วยหนึ่งสองสาม
ไอ้เยอะว่านั่นล่ะ
เด็กไม่มองว่าเราผู้เฒ่าไม่มองหมอไม่มอง
เฮ้ยหางเชียง
เนี่ยว่าแล้วก็ของ
แห้ง
จะค้นหมุนแหละมันจะค้นหมุน ไม่สีเป็นเศร้าเลยอยู่หันมันอย่างนี้อยู่
ซุ่มมึงหลายก็ซุ่มเฮ็ดเรียก
เฮ็ดอะไรมั่ง
ที่ได้ของที่ได้
ทามุนพร้อมได้ครับ ทามุนซอยกัน
หมุนแล้ว
แน่ล่มก็มี
หัวลมแล้ว
แน่ล่มบ่ออก ขาดแล้ว โอ้มันสว่านเดียว
เดี๋ยวไม่เห็นเลย
ตะวันพอดี
ทางค่ายนะครับ แต่มาคิวกันตรงนี้